เลื่อนขนาน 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 เลื่อนขนาน
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกทักษะที่ 4.4 นะครับก็คือการหาเวกเตอร์ ก็คือการหาไอตัวลูกศรที่เราเคยเรียนมานั่นเองนะฮะ สำหรับโจทย์ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบใบงานที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถที่จะดาวน์โหลดใบงานได้ตามลิงก์ข้างล่างนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดดูคลิปการสอนการเลื่อนขนานนะครับตามลิงก์ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้สำหรับคนที่เคยดูคลิปการเลื่อนขนานแล้วก็ไปทำกันเลยนะครับโอเคพร้อมนะครับข้อที่1นะครับลูก ข้อที่1นะครับผม สามเหลี่ยมเขาให้สามเหลี่ยมห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยมไม่แน่ใจกี่เหลี่ยมนับไม่ถูกนะฮะลองดูนะ กี่เหลี่ยมช่างมันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่คือ สิ่งที่เขาให้มานะครับ ก็คือ A B C D E F อันนี้ก็เป็น A pi B pi C pi นะครับอย่างที่บอกว่า A พอเลื่อนไปก็จะได้จุดใหม่ชื่อว่าจุด A pi นะครับ เนี่ยฮะเห็น A ไหม จุดใหม่ที่ได้คือจุด A pi นะครับ B พอเลื่อนไปก็จะได้จุดใหม่ชื่อว่าจุด B pi นะครับ B พอเลื่อนไปก็จะได้จุดใหม่ชื่อว่าจุด B pi นะครับ ยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่ง E นะครับ เลื่อนไปก็จะได้จุดใหม่ชื่อจุด E pi เพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะใส่พายเอาไว้นะครับ ส่วนการเลื่อนยังไงงั้นทุกตัวนะทุกตัวจะเลื่อนเหมือนกันนะครับก็คือ A B C D E F จะเลื่อนเหมือนกันเลื่อนยังไงเลื่อนตามเงื่อนไขนี้นะครับโทษที เลื่อนตามเงื่อนไขตรงนี้ครูจะบอกนะครับ อันดับที่1เลยนะลูก เลื่อน ตามแกน x ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเขาจะเลื่อนตามแกน x ก่อน ก็คือถ้าไปทางขวา จะเป็นบวกนะครับแต่ถ้าเกิดไปทางซ้าย เราจะให้เป็นลบนะครับ มาดูซิว่าจุดเอาจุดไหนดีเอาจุด A แล้วกันนะครับจุด A นี่จุด A ตรงนี้นะจุด A ตรงนี้นะฮะ จุด A จะไปหาจุด A พายตัวเนี้ยเห็นไหมเห็น A พายไหม เดี๋ยวครูวงไว้ให้แล้วกันนะครับครูเอาสีเหลืองสดใสวงไว้ให้แล้วกันนะครับ จากจุด A ตัวนี้จะไปหาจุด A พายตัวนี้นะครับ เขาเคลื่อนที่อย่างไรมาดูกัน เคลื่อนที่แบบนี้ เคลื่อนที่เฉียงเฉียงไม่ได้นะครับบอกแล้วเขาต้องไปตามแกน x ก่อนนะครับนี่ไปตามแกน x ก็คือแกนนอน ไปทางซ้ายไหมเนี่ยไปทางซ้าย หรือจะไปทางขวา ไปทางขวาแล้วกัน1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง เลื่อนมาทางขวา4ช่องนะครับ ต่อไปนะครับลูก อันดับที่2นะครับเมื่อเลื่อนตามแกน x เสร็จแล้วนะครับก็ให้เลื่อน ตาม แกน y นะครับเลื่อนตามแกน y ถ้าเลื่อนขึ้น เราจะให้เป็นบวกแต่ถ้าเกิดเลื่อนลงเราจะให้เป็นลบ ต่อจากรูปเมื่อกี้นะโอเคพร้อมนะครับ ครูใช้สีแดงนะครับในการต่อจากเส้นสีน้ำเงินเมื่อกี้ มาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ จะเลื่อนขึ้นถ้าเลื่อนขึ้นก็ไม่เจออะไร จึงต้องเลื่อนลงครับ1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องเห็นไหม พอเลื่อนลง4ช่องก็มาเจอตัว A พายพอดีเพราะฉะนั้นลำดับของการเคลื่อนที่ตรงนี้ก็คือขวา4ช่องแล้วก็ลง4ช่อง ขวานะครับ4ช่องเห็นตัวเลขไหมเห็นเลข4ไหมเนี่ยขวา4ช่องนะครับ ครูวงอีกทีนึงนะ ขวา4ช่องจึงเป็นบวก4แล้วก็ลงนะครับลงอีก4ช่องจึงกลายเป็นลบ4นะครับ เพราะฉะนั้นลำดับของการเคลื่อนที่จึงเป็น4ลบ4เขียนตรงนี้เลยนะครับ ลำดับ ของการ เลื่อนขนาน คือ ใช้เครื่องหมายตัวนี้นะครับ ใช้วงเล็บเปิดนะลูก แล้วเขียนแกน x ก่อนก็คือเลขบวก4ไม่ต้องเขียนบวกก็ได้นะเขียนเป็น4เลยจากนั้นคอมมาไว้ก็คือตัวนี้นะครับตามแกน y ก็คือลบ4นี่ ครับ4ลบ4ลำดับของการเลื่อนขนานก็คือ4ลบ4นะครับทดลองแค่ตัวเดียวก็พอเพราะทุกตัวก็จะเคลื่อนที่ตามนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุด B C D E F ก็จะเคลื่อนที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราทดลองแค่ตัวเดียวก็พอก็คือตัว A ตัว A ก็รู้แล้วว่ามันเคลื่อนที่แบบ4 4นะครับ ตอบแบบนี้ครับลำดับของการเลื่อนขนานก็คือ4แล้วก็ลบ4แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็วาดตรงนี้ให้ด้วยนะวาดตรง เส้นทางที่เขาเดินทางด้วยนะครับเสร็จแล้วครับข้อที่1ครับ ต่อไปข้อที่2นะลูก ข้อที่ 2 เป็นรูปนี้นะฮะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเราจะต้องดูว่ามันเคลื่อนที่ขวาหรือซ้ายก่อนเนาะ อ่ะมาดูครับ เอาจุด A แล้วกันนะครับ จุด A ไปจุด A อยู่นี่นะครับ จุด A พายอยู่นี่ เพราะฉะนั้นจึงต้องเคลื่อนที่ ขวาซ้ายก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าไปขวาไม่เจออะไร จึงต้องไปทางซ้าย 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง 6 ช่องนะครับ แล้วก็ขึ้นอีก 1 ช่อง อันดับแรกเลยนะครับ มาเขียนกันนิดนึงนะครับ ทบทวนนะครับ อันดับที่ 1 นะ ไปทางซ้าย 6 ช่อง จึงเป็นลบ6นะครับ อันดับที่ 2 นะครับ เมื่อไปทางซ้ายแล้วก็เขาก็ขึ้นอีก 1 ช่อง จึงเป็นบวก1นะ ดูซ้ายดูขวาก่อนนะครับ แล้วค่อยดูขึ้นลง ตอบครับลูก ตอบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยว่า ลำดับ ของการ เลื่อนขนาน ก็คือ เอาตัวนี้มาเขียนก่อนครับลบ6ครับไปทางซ้ายก่อน 6 ช่อง ตามด้วยคอมมาแล้วก็ขึ้น 1 นะครับ เขียน 1 เฉยๆก็ได้ใส่วงเล็บด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ ตอบลบ6 1นะครับ อันนี้คือข้อ 3 นะครับ โทษทีนี่ข้อ 3 มันจะสลับกันโทษทีนะครับ จากนั้นนะครับต่อไปเป็น ข้อ3อ่ะกลับไปข้อที่ 2 แล้วกัน ข้อที่ 2 ของเรานะลูกนี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ จะเป็นรูปกี่เหลี่ยมช่างมันเราเช็คแค่ตัวเดียวก็รู้แล้วนะครับ เช็คตัวเดียวพอนะครับลองเช็คจากจุด C บ้างสินะครับ เช็คจากจุด C จุด C อยู่นี่ จุด C พายอยู่นี่เคลื่อนที่อย่างไรนะครับ อันดับที่ 1 เลยเช็คซ้ายขวาก่อนนะครับ ถ้า C ไปขวาไม่เจออะไรจึงต้องไปซ้ายครับ 1 2 3 4 5 6 7 ช่องไปซ้าย 7 ช่อง จากนั้นก็ลงอีกนะครับ 1 2 3 4 4 ช่อง ไปซ้าย 7 แล้วก็ลง 4 นะครับ มาเขียนสรุปกันหน่อยว่าเขาไปแบบไหนนะครับ อันดับแรกเลยดูซ้ายขวานะครับ เขาไปทางซ้ายนะนักเรียน ไปซ้ายทั้งหมด 7 ช่อง นะครับ ก็เลยกลายเป็นลบ7นะครับลบ7อันดับ 2 นะครับ ลงอีกกี่ช่องนะ 4 ช่อง ก็จึงเป็นลบ4นะครับ ขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบ เขียนตอบครับลูก เขียนตอบตรงนี้นะฮะ ลำดับของการเลื่อนขนาน ก็คือ ลบ7ก่อนเลยนะครับ ลบ7แล้วก็มาลบ4เสร็จแล้วครับตอบลบ7ลบ4นะครับข้อที่2นะครับ จากนั้นนะครับข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับเรื่องนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ถ้าเราเข้าใจหลักการนะครับ ข้อที่4เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็มาดูว่า มันเคลื่อนที่แบบไหนนะครับ เอาจุด A แล้วกันนะคลาสสิกที่สุดละ A นะครับ ไปซ้ายหรือขวาไปซ้ายมั้ง1 2 3 4 5 6 7 8ไปซ้าย8ช่องนะครับแล้วก็จึงลงนะครับถึงจะเจอกันขึ้นจะไม่เจออะไร1 2 3 4 5ลง5ช่องไปซ้าย8ลง5มาเขียนกำกับเอาไว้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ไปซ้าย8ช่อง ก็ลบ8ครับ อันดับต่อไปอันดับ2ครับขึ้นหรือลงนะครับ ลงอีก5ช่อง ก็เป็นลบ5เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้ละลำดับของการเคลื่อนที่นะลูก ลำดับของการ เลื่อนขนาน ก็คือ เอาแกนนอนมาตอบก่อนนะครับเป็นลบ8แล้วก็ลบ5เสร็จแล้วครับนักเรียนก็นี่คือการหาเวกเตอร์นะครับเมื่อเรารู้แล้วว่า รูป2รูปนั้นเป็นยังไงเราก็สามารถหาเวกเตอร์ได้นะครับก็คือเช็คจากแกนนอนก่อนแกนนอนก็จะมีขวากับซ้ายขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบนะครับส่วนแกนตั้งก็จะมีขึ้นกับลงขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบวันนี้ก็สวัสดีครับจบ 4.2 4.4 เป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับลูก